นอนไม่หลับจับใจ เต้นไว้เหมือนมีใคร
หมาเมาวะเนี่ย
เขี่ยนตี มองอีกครั้งเห็นเขานั่งจูจี โอ้ยใคร กันนี่ช้ำอย่างนี้จะมีบ้างไหม ใจ จะขาดแล้ว ใจ จะขาดแล้ว มองเขาดับไฟนอน กอดหมอนนึกแล้วนอนหลับตา ตรงนั้นนวลตรงนั้นนิ่มตรงนั้นขาวโอ้ยใจจะบ้า แล้วต่อมาจะมีอะไร ใจจะขาดแล้ว ใจ จะขาดแล้ว ผมรู้ว่าตบมือเขาตบยุง
เปล่าเราเมื่อกี้จะให้ถ่ายตอนที่พี่เข็มเขาร้องเพลงแล้วหมามันเต้นเป็นหางเครื่อง
อ๋อ เมื่อกี้ถ่ายได้ครับ
นักร้องกิตติมศักดิ์ของเรานะครับ แล้วก็เชิญ นะครับ ขอเชิญพี่ไก่นะครับพี่ไก่มาร้องสักเพลงไหม
ล้อหลังมันฟรี